สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ Kendo Cat เกมคนเดิมนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น Station Middown นะทุกคน ไม่แน่ใจนะว่าออกเสียงถูกไหมก็ขอประทานโทษ ขอโทษสำหรับที่อาจจะพูดผิดนะครับ เพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะทุกคน เริ่มกันเลย เย่ มันคือเกมที่หาดูยากนะ แต่ภาพสวยมากเลยทุกคน นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห ทุกคนมันมาก ใช้ได้ทุกคนใช้ได้อยู่นะ ที่ทุกคนสนุกเหมือนกันนะ ใช้ได้ภาพสวยด้วย ไปไปไป ปึ๊บ โอ้ย ใจเย็นใจเย็น เออเฮือ ทุกคนเกมนี้เสียงอาจจะดังหน่อยนะทุกคน เริ่มใหม่ เกมนี้อาจจะรอช้านิดหน่อยนะทุกคนไม่เป็นไร โอเค รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน อ๋อ รู้แล้ว Station Middown นะ ไม่ใช่ Midtown โอเค รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน มันจะรอนานนิดนึงนะ โอเค กลับมาละ L เอ้ย L จะออกมาทำไมเนี่ย L จะออกมาทำไม เดี๋ยวแป๊บนึง เดินไม่ได้อีก อะไรของมันอะ เฮ้ย ทำไมเดินไม่ได้ เดี๋ยว เฮ้ย เอาดีๆหน่อย เดินได้ละ ใช่ไหม เอ้ย ใช่ เดินได้แล้ว เดินได้แล้ว โอเค เริ่มใหม่ เฮ้ย ทุกคน เกมนี้นี่มันตายง่ายนะ ด่านที่ผมเล่นนี้ เฮ้ยเฮ้ย หมดยัง เฮ้ย เอ๊ เอ้ย นี่ใส่ ยังไม่หมดเหรอ ตัวมันจะหมดไงจังวะเฮ้ย ไอ้เหี้ย จะ ไปต่อทุกคน ปั๊บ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  เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้ย เออ เยี่ยม ค่า8เล่นได้25 วินาที เฮ้ย โอเค ไม่ อย่างวะ เอาไปต่อไปต่อทุกคนไปต่อ อะไร ให้เกมนี้ถือว่าภาพสวยใช้ได้เลยนะทุกคน ไม่ได้ใช้ไปไหน รู้แต่ว่าเกมนี้ภาพสวย ไปไป คอมใหม่ๆใช่ไหมเนี่ยสเปคแบบสูงแล้วเนี่ย ไม่ได้สูงมาก แต่เรากดเดี๋ยวคอมระเบิด เฮ้ยแล้วทำไมอันนั้นมันเป็นอันเก่าอะ นั่นไง ต้องเล่นใหม่ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ได้นะไม่เอานะมาเล่นใหม่นะเว้ย อือฮึ ก็อะไรจะเชื่อน เส้นหาย ใช่มันรอนานนะ ปึ๊บ โอ้ยตกใจ โอ้โหชัดเจนเลื่อนรถเลย กระโดดได้ไหม กระโดดไม่สูงแต่วิ่งเร็วนะ เราจะตายตอนด่านนี้แหละ ไป โอ้ย อย่าก็บอกว่าอย่า ห่วย คนดูก็มึนนั่นแหละ มันใส่ เอ้ยใครยิงใครยิง เจอแล้วเจอแล้ว ห้องเดิมเนี่ย เออ อย่างอ่ะ ใช้ได้นะทุกคนภาพสวยเหมือนกันนะ ก็สนุกเหมือนกันนะทุกคน ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แต่ที่ใช้ไม่ได้เลยก็คือการรอนานนี่แหละ รอต้อง10 20 วิ 30 วิเนี่ย ก็ไม่ได้นานหรอกมั้ง เราจะไปเริ่มที่ไหนอะ เดี๋ยวโดนไม่โดนไม่เอาไม่เอา เรื่องมันหมดง่ายมากเลย เฮ้ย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 อย่า ก็บอกว่าอย่า นี่เอ้ย เออ เออ มา ต่อยแม่ง เออเออเออ อืดอืดมองไม่ทันนะดิ ใครมองทันก็ผีละ เฮ้ย ใครมองทันกับผีสิ ใครมองทันก็ผีแล้วแหละ เดี๋ยวเลือดลดเฮ้ย ว้า คือแบบ แล้วมันจะเปิดเสียง นี่ไง แซนวิตี้เหรอ ที่สูงไม่ได้สูงไม่ได้ นี่คือฟิลินเอาปกติแล้วกัน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาเสียงนี่กลับมาก่อนนะ นิดนึง กลับมากลับมา มันจะได้ไม่กวนเวลาที่ผมเล่นนะทุกคน แต่ไอเสียงปืนปังปังปังนี่น่ารำคาญสุดละ มันจะจบที่ด่านไหนนะมันมีกี่ด่านอ่ะผมอยากรู้ว่ามันมีกี่ด่านอ่ะ มันจะมีได้สักกี่ด่านก็ไม่รู้อ่ะ นี่ไงทุกคนเห็นไหมมันจะรอช้า มาแหละ เออเออ เอ้ยเออเออเออ แค่ว่ากับเฟี้ยวใหม่หรอปะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ไป จะวิ่งไป ฮึบ ฮึบ มันไม่โดน มันไม่โดนนะทุกคน แต่ผมตายแน่ มีตรงไหนวะ เฮ้ยหาย เดี๋ยวนะ นี่ไง มาถึงด่านนี้แล้ว ขอให้รอดเถอะ โอ๊ยอะไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวจะอันนี้ผมตัดภาพนะเพราะว่าผมยิงที่แต่ละอ้อ โอเคต่อ วัยรุ่นเมกา จะบ้าเหรอเราต้องถ่ายแล้ว ไม่เป็นวัยรุ่นเลยแค่9 ไอ้11 ขวบเองป.5 ได้แล้ว น้ำ เลือดเหลือแค่20เอง ฮัลโหล ฮัลโหล จะมาไกลได้ถึงขนาดไหนนะ เฮ้ยด่านนี้ละด่านนี้ละไม่เจอไม่เคยเจอ อยาก เอ้ยมาถึงด่านนี้ได้แล้ว เล่นได้1 นาทีแล้ว ตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ยได้ปืนใหม่แล้วทุกคน ไปต่อเลย แล้วก็ตาย ฆ่าได้12เล่นได้1 นาทีเอ้ยเล่นได้ระยะเวลาที่นานมาก ใช้ได้ เกมนี้เรียกว่าสนุกนะนี่ไง Bandicam ใช้ Bandicam แล้วก็แอปตัดต่อ photo นะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้ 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 <laughs> นั่นแหละหน้าผม แล้วทำไมเป็นอันนี้อ่ะ แล้วทำไมได้เป็นอันนี้อ่ะ ต้องเริ่มใหม่เหรอ มันต้องกด match หรือเปล่าไม่ใช่ restart ดิต้องกด match ลืม ค่อยไปค่อยเดี๋ยวค่อยค่อย ฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยวอะไรน่ะ เอาเลย ตายแน่เลย เดี๋ยวต้องกด match นะทุกคน เล่นได้16วิ เฮ้ยกดแมทโอ้ยลืม ต้องกดแมทนะทุกคนจำไว้จำไว้ช่วยบอกผมด้วยกดแมทกดแมทเท่านั้น กดแมนกดช่างมัน กดช่างมันจะบ้าเหรอ <laughs> สำหรับคลิปที่เป็นคลิปที่ชื่อว่า ชื่ออะไร เมลอนเพกาทดลองแล้วก็ที่ว่าจะเป็นทดลองแล้วก็บอกนะครับ เป็นคลิปที่ผมถ่ายตอน5 ทุ่มจริงๆนะทุกคนแต่มาลงตอนนี้นะ ก็เดี๋ยว โอ้โต๊ะร้อนแล้ว โอเคทุกคนเครื่องผมร้อนมากเลย ภาพมันสวยขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ยมันอันนี้มันต่อหรือเปล่า ไม่ใช่เป็นเรื่องเพกา อเมริกาโน่ ทานงาน เอ๊ะ เอาไว้มาจากไหน กดแมทนะ นี่ไงกดแมท นี่ไงกดแมทเท่านั้น แต่จะรอนานกว่าเดิมอีก ก็ติมัดไร บ้า บ้า มายังเนี่ย เอาปืนไปไหน เฮ้ยลงตกแมป เพิ่งรู้นะว่าเกมนี้มีบั๊กด้วย นี่อย่างอะ ไอ้บั๊กมันเยอะขึ้นนั่นน่ะ บั๊กหรือว่ามันตั้งใจ วัยรุ่นในการใจเย็น แต่แป๊บนึงทุกคน เห็นไหมทุกคน แชะ ไปข้างหน้า ตกใจหมด นี่ด่านอะไรผมไม่แน่ใจนะ เอ้ยด่านอะไรอ่ะ หรือว่าด่านต่อนะหรือเปล่า ไม่ชอบตัวยิงเลย ไม่แน่ใจด่านอะไร ตบไม่ ตบไม่ ไป อย่าไว้รุ่นเมกา ดูว่าตรงนี้มีด้วย ยิงไม่โดน อย่า เฮ้ย หมันไส้มันนะ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ตกแบบดีกว่า กลับมา ไปรุ่นอเมริกากัน เลือดมันหมดไวไปปุ๊บเนี่ย อี